อ๋อเดี๋ยวขออนุญาตเฮียสแกนให้น้องคนนั้นจะได้จบๆ
งั้นเดี๋ยวขออนุญาตคุณพี่เนาะสแกนหน่อยนะครับ
เนาะเพราะว่า
โอ้มึง ฉลาด
เนี่ย
อุ้ยเยอะพี่
คือเอาโทรศัพท์ทุบหัวผมเนี่ยนี่นะครับ
อย่า
เอาโทรศัพท์ทุบหัวผมเนี่ยนี่
ไปทำอย่างนั้นไม่ได้ทำร้ายร่างกายเขาไม่ได้
ก็ไปแจ้งความ
น้องไปแจ้งความก็ได้
ครับผมจะผมไปแจ้งความครับผม
กูทำไมกระจอกเกิน
บ่ได้กระจอกแล้วครับผมกระจอก
เขาไม่ ได้ว่าอะไรหรอกลอง
คนเรามันเท่าเทียมกันเบิดนั่นแหละครับ
มันไม่ใช่เท่าเทียม
ครับผม
มึงอะไรมารยาท
ครับผมมันไหลมาหยาดครับผม
เอาล่ะ
อ๋อ
เอาล่ะ
ต่อหน้าต่อตากล้องเลยนะเนี่ย
แล้วต่อหน้าต่อตาตำรวจด้วย
ยืนอยู่ตรงนี้
เห็นไหมคะเนี่ยเด็กปั๊มถูกผู้ชายคนนี้ค่ะเขาขับรถเบนซ์นะนี่เอามือถือตีหัวนี่โป๊เข้าไปแบบนี้เด็กปั๊มเดินมานะนี่เห็นไหม ตีผมทำไมอ่ะตีผมทำไมอ่ะเนี่ยดูสิ ต่อหน้าตำรวจ191เลยนะคะไม่พอใจเด็กปั๊มทวงตังค่ะ
ขับเบนซ์มาด้วยเหรอ
ขับเบนซ์มาด้วย
เสื้อที่ใส่ก็ตัวเป็นหมื่นนะเนี่ย
ถูกค่ะแบรนด์เนี่ยแล้วผลปรากฏว่าก็ไม่ได้ออกจากปั๊มสิคะเพราะอะไรสแกนจ่ายค่าน้ำมัน 1,000 บาทก็ไม่ผ่านเพราะว่าธนาคารปิดระบบจังหวะนั้นเนี่ยเขาก็ไม่มีตังค์ไงไม่มีเงินสดไงเด็กปั๊มก็ไม่ยอมให้ออกไปไม่งั้นเด็กปั๊มก็ซวยอ่ะ หนุ่มขับเบนซ์เนี่ยขับรถออกไปจอดที่บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อเด็กปั๊มเขาก็ทวงตังค์อ่ะเดินตามไปทวงเลยก็มีปากเสียงกันมันก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ หลังเกิดเหตุในเด็กปั๊มไม่ยอมนะแจ้งความกับตำรวจแล้วนะคะที่สภ.เมืองอุบลราชธานีแล้วขอความช่วยเหลือด้วยผมไม่มีตังค์อยากได้ทีมทนายอาสาแล้วก็เล่าเรื่องราวเหล่านี้ให้ฟังกันนะคะยืนยันเลยผมทวงคืนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์โดนด่าโดนว่าแบบนี้แล้วโดนทำร้ายอ่ะมึนหัวเลยนะไอตอนตีเข้าไปเขกมาโป๊กอย่างเงี้ยค่ะโอ้แล้วเขาบอกด้วยหนุ่มขับเบนซ์อะท่าทางไม่ปกติ เมาอะไรหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เขาว่างี้
แกเซนะ
ฟังเขาดูค่ะ
อย่างนี้ก็เดี๋ยวที่จะไปตามเรื่องกับ
น้ำมันเติมเสร็จแล้วเขาก็บอกว่าไปเอาบิลเงินสดมา ผมก็บอกเขาว่า บิลเงินสดเอาไม่ได้ครับผม ตังลูกค้ายังไม่จ่ายเลยครับ เขาก็บอกว่า งั้นมึงไปเอาตังกับกูหน้าเซเว่นผมก็เลยบอกเขาว่าอย่าเพิ่งออกไปจากหน้าปั๊มน้ำมันเพราะว่าตังยังไม่จ่ายครับเขาก็สตาร์ทรถไปหน้าเซเว่นครับ พอคราวนี้ไปถึงหน้าเซเว่นเขาก็บอกว่า มึงจะหาเรื่องกูเหรอ ผมก็เลยบอกว่า ผมไม่ได้หาเรื่องครับผมมาทำงานหาเงินครับ เขาก็บอกว่างั้นมึงโทรแจ้งตำรวจเข้ามาเลยเขาบอกอย่างนี้ ครับผม
แล้วเป็นยังไง
คราวนี้พอตำรวจเข้ามาก็ตำรวจก็มาเจรจาให้ครับ พอตำรวจให้เขาสแกนเขาก็เลยเอาโทรศัพท์ฟ้องหัวผมครับ
เหมือนคุย
เราฟังเด็กปั๊มไปแล้ว
ดูช็อตนี้ดูช็อตนี้นั่น
เนี่ยเราอยากรู้จริงๆเลยอ่ะหนุ่มขับเบนซ์คนนี้ทำไมของขึ้นขนาดนั้นทำไมโมโหขนาดนั้นพยายามติดต่อไปแล้วนะคะติดต่อไม่ได้ อ่ะไม่เป็นไรแต่ทีนี้ในคลิปวิดีโอเนี่ยเราจะได้ยินเสียง ว่าหนุ่มขับเบนซ์นะเขาบอกกับตำรวจว่าเด็กปั๊มไร้มารยาทเด็กปั๊มก้าวร้าวมันก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะแล้วได้ข้อมูลมาอย่างนี้พ่อหนุ่มขับเบนซ์ คนนี้ เป็นหลานของอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี และอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะ แต่ไม่ว่าจะเป็นหลานใครอะไรยังไง มันก็ไม่ควรจะแสดงพฤติกรรมแบบนี้หรือเปล่า
มันไม่เกี่ยวนะฮะ
เอาโทรศัพท์มือถือเคาะเข้าไปที่กะโหลกอ่ะ
จริง ๆ มาประกาศตัวเป็นหลานแบบนี้ คุณลุงคุณน้าคุณอาท่านอาจจะยิ่งเสียชื่อไปด้วยซ้ำ
ถูกต้องเพราะเขาไม่ได้รู้เรื่อง
รังแกเด็กอ่ะ
เลยใช่ และแบบนี้เข้าข่ายทำร้ายร่างกายหรือเปล่า
ใช่ต่อหน้าต่อตาหลักฐานก็มีนะครับ
ค่ะ